มันเป็นหยังไก่ตี
พากันกินข้าวเช้าแล้วล่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้ว แล้วก็เตรียมสิอ่านรายชื่อแล้วเนาะบาดนี้ ผู้ใหญ่ใจดีทางใดเด้ สบายดีอีกรอบพี่น้อง นึกว่าเจ้ต่วนสิได้ขี่รถไถไปเลาะขายกับผัวนาง พี่น้องจ๋า ล่าสุด เอื้อย พี่สาวทางไต้หวัน 500 บาท แล้วก็พี่ดาวทางกรุงเทพ 200 บาท เอื้อยทางเมืองนอก 100 ดอล เบิด แยกบาดนี้ เอาละแม่ แยกออกละแม่ 200 บาทนะ แยกออกก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ดีใจพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ดีใจแฮง
ตื่นเต้นพี่น้อง ดีใจแฮง กราบขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยใหญ่ใจดีทุกคน แล้วก็คุณยาย คุณยายทางกรุงเทพ 300 บาท ดีใจ ดีใจจนลืมพี่น้อง จนแบบมันตื้นตันหั้นเด้ คิดว่าเฮาสิได้ใส่รถไถไปเลาะขายเนาะ ไปแจกไสแหน่เนาะพี่น้อง 200 บาทนะให้แม่ต้ากับแม่น้องพายุ 300 บาทของคุณยายน่ะ ให้น้องหมวยกับบ้านสีเขียว 500 บาทนะให้ยายเงิง อีก 3,000 บาทนะ 100 ดอลน่ะ ไปแจกที่วัด ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ 200 บาทของพี่ดาวทางกรุงเทพนะ ให้แม่ต้ากับแม่พายุ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน เอื้อยๆ พี่ๆ คุณยาย พี่ป้าน้าอาทุกคนที่อุดหนุนเนาะ คอยเบิ่งแยงตลอดมา ซัพพอร์ตตลอดมา บ่ถิ่มบ่ปาเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง กิจการงานรุ่งเรืองเด้อ พี่เด้อ คุณยายเด้อ เอื้อยเด้อ เฮากะสิจัดส่งบาดนี้พี่น้องเนาะ <coughs> หมากใหญ่นะออกมาก่อนเฮ้ย จัดส่งไล่ตามลายมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัว 500 นะออกมาก่อน
200 ก่อนนี่ ของแม่ต้า
ให้ยายเงิง
หน่วยละ 20 บาทนะนี่
30
อันนี้ก็หน่วย 50 เลยแม่
<laughs> 40 ตัวเนาะ ขายมื้อนี้บอกบอยให้ขาย 40 ไล่มาด้วยค่ะ นี่ 100 บาท
ใส่ถุงยางเขา
เอามาเก็บใส่ถุงยางดูจ้อง ให้แม่ต้ากับบัวไล่เดี๋ยวเขามาเอานี่นะ 500 บาทบาทนี้นะ 500 บาทก่อน จัง 300 บาท
ของยายเงิงบ่บาดนี้
ของยายเงิง 500 บาท
ตัวละ 50 ได้นี่
จากพี่สาวคนสวยทางไต้หวันเด้อค่ะ
50 เด้อ
ส่งให้แม่ของเพิ่นเนาะ อันหน่วยใหญ่โลดพายายเงิงนะ
150
500 บาท เออ
นี่แม่นเมื่อ
<coughs> 300
มึงเอาไปให้เองเด้อตวนเด้อ
350 400
เออ
เด้หมามันตัวมันงามเลย
แบบมันงามมันใหญ่เสมอกันเบิดพี่น้องจ้า
500 พอโอเค
ปอหมากใหญ่นะยังหลายเด้อพี่น้องเด้อสุดนี่นะหมากใหญ่หลายเนาะ
500 บาทนะนี่นะ
นี่จ้องเอามาใส่ถุงออกแยกออกมาพี่ของเมตาอันนี้
50
ที่เรามันจะคล้ายไทยคล้ายชาชีพบ่
ว่ามัน60ก็มีไปแล้วเฮ้ย
<coughs>
มันก็ได้อีกคน
300 300
ผมว่าเมื่อ
300ของน้องมวยกับของบ้านสีเขียวแยกออกมา
300จะเอาหน่วยแล้ว
เมื่อแล้วไปแล้วก็จังถามมันก็จังเว้ากันเนาะ
หน่วยละ 9 บาทแล้ว
ป้าที่
ได้สองอันเลยอันนี้
ใหญ่ที่สุดนะคือ
อันนี้ 50ได้นี่
ของยายเงิง 2 4 6 8 10 หน่วย
50 ซื่อแสนซื่อ
500 บาทเนาะเจ๊ตวนไล่ไล่ละ50 บาทเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอบคุณที่เมตตาขอบคุณทุกๆคนที่ คอย support ตลอดมาอุดหนุนตลอดมาแล้วก็ขอบคุณผู้เบิ่งผู้ชมทุกคนเด้อ
เฮ้ยเจ๊ก็บ่จะซื้อเองกินนะบ่เฮ้ย 300 บาท
ขอได้ไหมเฮ้ย ขอได้ไหม
ซื้อให้กินนะเด้อเจ๊เอ้ย
เออเจเอ้ยเจดำอยาก500 บาทมึงก็ว่าติ
หน่วย 50เป็นสองหน่วยแถม
เออไปเจน้ำเจดำละบาทนี่คุณพี่เอ้ยเจดำน่ะอยากกินน้ำคุณพี่
เออหน่วย50นะ
พี่น้องอันแตงโมนี่นั้นได้กินแต่หน่วยแนวนี้ได้สุภาพ
อันนี้แหละ
แนวนี้นะบ่ได้กินแต่ว่าเมื่อวานนี่เฮาเห็ดโหลดมือซัดหน่วยหนึ่ง
แนวนี้นะบ่ได้กิน พี่นะหาสิว่าเอาเด้อ
300 บาทนะ
ผู้เจ้าของผู้ปลูกแต่ละคนน่ะบ่เคยกินหมากใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
เอามาใส่สามมาใส่ไว้เอามาใส่ทงมา
ได้แต่กินได้กินแต่ผู้โชคดีก็อย่าเพิ่นเนาะ
ถึกมากูซุกเบิดเลยเว้ยแล้วเนาะ
แถมตัวนี้แถม
บุญปากเพิ่นมีเฮาก็ได้บุญหลายแล้วนี่นะเฮาก็ดีใจหลายสุดๆแล้วนี่นะ ที่เพิ่นอุดหนุนซุมเฮาบ่ได้ไปหลอกขายน่ะ
แถมนี่
เนาะดำ
ว่าพูดก็เจ๊ซื้อให้กินอุ้ยแต่ดีใจมากโม่นะเจ๊เอ้ยเอาละทอนเท่าไหร่บาทนี่300 บาทออกแล้ว
300 บาทนะให้สองคน แบ่งครึ่งที่กล่องหนึ่งนะ
เฮ้ยเอาใส่อีกให้กองหนึ่ง
ยายเงิงข่อยขอกินหน่วยหนึ่งได้บ่ยายเงิง <laughs>
กินหมากใหญ่เนาะ
พอที่แท็กข้างคือว่าซั่น
3,000 บาทเนาะ
เว้าหยอกซื่อๆก็บ่ได้
3,000 บาทเด้อ100
เอาออกมา 3,000 บาทเนาะ
200
แม่ต้าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเองของ พี่ดาวทางกรุงเทพ
300
คุณยาย300 บาทของน้องมวยกับบ้านสีเขียวเนาะ
400
ของ คุณพี่คนสวยทางไต้หวัน500 บาทส่งยายเงิงแล้วก็ของ
500
3,000 บาทเข้าวัด สาธุบุญ
600
เฮ็ดถูกเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาถึงทุกมื้อนี้นะ
800 900 1,100
บัดนี้รายน้อยก็รายละ20 บาท30 บาท40 บาท
เรียนนะตอนเรียนเครื่องกลางเรียนเครื่องกลาง
เรือนเครื่องกลางน่ะหน่วยใหญ่ๆนะเฮ้ย
หน่วยใหญ่
1,100
เออ อย่าว่าลงมันเด้อ
1,200
เอาออกมาอีกแน่
เดี๋ยวเอากระสอบใส่เลย
1,300
ເຈ້ຕວນດີໃຈ ແຂ້ວຊິວ່ອງກວ່າເກົ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
1,500.
ໂອ້ຍ ຫຼາຍຄືນແລ້ວນະ ໂອ້ຍ.
1,500.
ເຮີ້ຍ ມາຊື້ຊ່ອຍເຕັງນະເຮີ້ຍ ມາຊື້ຊ່ອຍແດ່ ບໍ່ມີຜູ້ຊ່ອຍນີ້ນະ.
ເອົາອີໂນ່ຫາວ່າເອົາ 100.
ເອີ ກູລືມ.
ແຍກໃຫ້ມັນນະແມ່.
1,900.
ດຽວ ດຽວ ດຽວແລ້ວກ່ອນ.
2,000.
ສຸດທ້າຍຮອບແລກ ອັນນີ້ຮອບສອງ ປູກສອງເທື່ອ.
ເບິດແລ້ວບາດນີ້.
ຍັງແຕ່ໝາກປາຍມັນ.
ຫຍັງໃຫຍ່ກໍຍັງເຫັນຢູ່.
ເອີ ຍັງຢູ່ ມັນບໍ່ທັນສຸກເດ້.
2,300.
ໃຜຊິໄປສົ່ງໃຫ້ອີໂນ່ນະບັດນີ້. ເຮີ້ຍ ພໍ່ໃຫຍ່ຂຽວເຂົ້າມາຢູ່ນະບັດນະ.
2,400.
ເອົ້າ
ມາແຕ່ວ່າ
ນາງໂນ່ກໍຊິອຸດໜູນ.
ເອົາອັນນັ້ນຂ້ອຍນະ.
ເຈ້ ຄູໂນ່ນະຊິອຸດໜູນເຮົາ 100 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ໆພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າມື້ນະເຮົາຊື້ຊີ້ນຊ່ອຍເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນກໍຢາກອຸດໜູນເຮົາຄືນ.
ເອົາເລີຍ ມີຂໍ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເຮີ້ຍ ທີ່ຢາກອຸດໜູນເນາະ.
ຄົບແລ້ວ ຄົບແລ້ວ 3,000 ບາດນີ້.
ເອີ
ຄົບໄວ້ທ່ານ.
ຄົບກໍຂົນຂຶ້ນລົດໄຖພຸ້ນແຫຼະ.
ລົງວັດ ໃກ້ນັ້ນລົງ.
ເຮີ້ຍໂນ່ ໂຕຊິມາເອົາເອງບໍ່ເຮີ້ຍ ຄູໂນ່? <laughs> ປານທີ່ປະກາດລົງເຟສວ່າຊິໄປສົ່ງເຖິງທີ່ ມັນກໍຊິປ່ອຍກູແຫຼະສູ. <laughs> ອິວ
ແລ້ວໃຊ້ 10,000 ນີ້
ຍັງບໍ່ເບິດ. ຮະ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ລູກຂໍໄປໂຮງຮຽນລະເດ້ 10,000 ກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ມີເງິນ 10 ໃນຖົງນີ້. ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ມັນຂໍໄປໂຮງຮຽນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ມາຊ່ອຍເຈ້ຕວນອີກແດ່.
ຍັງບໍ່ເບິດວ່າຊັ້ນ. ບ່າວມີແຫ່ງຫ້ອງມາໃສ່ຢູ່ ຂາຍໝາກໂມຢູ່ເບິດປີ ມີແຕ່ວ່າຮອບສຸດທ້າຍ ສຸດທ້າຍວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຮິວ ຫົວຊະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກໂມເຂົາບັດມາແຕ່ໃສ ຮອບສຸດທ້າຍ ຮອບສຸດທ້າຍຕະຫຼອດວ່າຊັ້ນ.
ຮອບສຸດທ້າຍນີ້ນະ ເຮົາໄດ້ເໜັບນຳຫຼັງເຫັນເນາະ.
ເອົາຕວນ ເອົາໄປສົ່ງຍາຍເງິງ ເອົາຂຶ້ນໄປສົ່ງແລ້ວເດີມຶງເດີ ກູບໍ່ຢາກຍໍ ກູເຈັບທ້ອງນ້ອຍ ກູເຈັບທ້ອງນ້ອຍນີ້. ໃສ່ພາດຊະທາງຫຼັງມຶງນັ້ນ.
ມັນຕົກແຕກໄດ໋.
ບໍ່ຕົກ ມາ ມາໃຫ້ພໍ່ບັກເຄັກແທັກຍໍນີ້ ໄອ້ວັນ ມາມັດນີ້ ຍໍໄປສອງຄົນນີ້.
ຕົກແຕກໄດ້ຂອງມຶງນະ.
ບໍ່ແຕກ ບໍ່ແຕກ ພາດຊະທາງຫຼັງ. ໄປກໍບອກວ່າຂອງລູກສາວເຈົ້າຊື້ໃຫ້ ລາວກໍຮູ້ໂລດດອກ. ມັດກະສອບໂລດນະເຮີ້ຍ. ມັດປາກກະສອບໂລດ.
ຍັງຢູ່ປະມານນັ້ນ
ອ້າວ
2,000 ບາດ.
ງ່າໄມ້ຢູ່ດີໆກໍຫັກ. ໂອ້ຍ
ຍັງປະມານ
ມຶງມີແຕ່ເບີອີໝວຍນະຈອງ.
ໃຜຊິມາອຸດໜູນ? ຍັງປະມານ 2,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງມາອຸດໜູນແດ່ເດີ.
ຍັງປະມານ 2,000 ບາດ ແຕ່ວ່າສຸກທຸກໜ່ວຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຮັບປະກັນ. ແຕ່ວ່າກະຊິມີຢູ່ ບໍ່ສຸກກະບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາແນມບໍ່ເຫັນທາງໃນມັນ. ແຕ່ວ່າໝາກໂມນະມັນ
ມັນຊິເນົ່າແລ້ວ.
ໝາກໂມນະມັນເຖິງຂົ້ວມັນແລ້ວເນາະ ຄັນບໍ່ສຸກເຮົາກໍຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆເນາະ ຂໍໂທດເອົານີ້ແຫຼະ ບໍ່ສຸກກໍໄດ້.
ປາດຄໍໄປເລີຍ.
ໂອ້ຍ ປາດຄໍ ພະໄດ້ຊິມີ ປີໜ້າພະໄດ້ຊິໄດ້ກິນໝາກໂມເນາະ.
ลุงวันไปแล้วนะ
คันเฮาสิไปส่งเฮาย่อเฮาหนักพี่น้อง เจ็บท้องน้อย แต่ย่านยายเงิงบาดนี้ ไปรถต่วน ไป มึงก็เอิ้นบักใจนะมาย่อ มึงย่อบ่ได้ก็ได้ เออ โอ้ พี่น้อง เจ๊ต่วนสิไปส่งให้ยายเงิง จากคุณพี่คนสวยทางไต้หวัน <coughs> โอ้ย I love you จนได้ผลักกล่องไอ เอาขึ้นไปดำ มึงนะเอาขึ้นไปส่งเขาโลดไป ร้านสีเขียว เออ ออกกำลังกายแน่ ตายพี่น้องตาย <laughs> อิ๊ว ขอบคุณ กราบขอบคุณทุกๆคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจ เจ๊ดำมันเอาไปเกือบบ่ได้พี่น้อง สวดถุงยาง ถุงยางอันบักใหญ่ๆนี่เด้ 12 คูณ 20 ใส่ล้อเข็นกะบ่เนาะ โอ้ย ออกมาไวเด้อมวย กูผ่ากินเบิดได้มวย พ่อมึง ให้พ่อมาไก่ครับเขาเนาะ
โอ้ย ใส่ครับก็ได้
เดี๋ยวสิเอาหมากน้อยแถมนำอีก พามาจอกมาแจกหมากน้อย เพราะว่ามันสุกแดงทุกหน่วย เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้อง คลิปนี้นะ คลิปที่แจกบักโมอยู่วัดเนาะ บอกพ่อบ้านประกาศหน่อยเด้อ ว่าสิเอาบักโมมาแจก
คนจังหลาย
คนจังหลาย แจกบ่ได้แจกเฮือนละหน่วยนะ แจกกินนำกันในวัด เฮ็ดเวียกร่วมหั้นนะ ฮะ เอ้า ข้อยยังให้พ่อบ้านประกาศให้ เดี๋ยวสิไปให้นายครูผ่านำพี่น้อง อยู่โรงเรียนเนาะ นายครูสอนลูกศิษย์ นายครูก็มีแต่นายครูแม่ลูกอ่อนได้ แม่ลูกอ่อนเบิดสาม เดี๋ยวสิไปให้เพิ่นผ่านำพี่น้อง สิให้เจ๊ต่วนเอาไปส่งให้ บัดเจ๊ต่วนลงมา โอ้ โคตรดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจสุดๆเลยเนาะ ที่ปลูกแตงโมเต็มสวน หมากข้าวโพดเต็มสวน ก็บ่ได้ไปเลาะขาย มีแต่แจกเนาะพี่น้อง ภาคภูมิใจดีใจเนาะ
ไข่มาเอาซะก่อนไข่
โอ้ เพิ่นว่า หมากโมบ่ฉีดยานั่นดีใจสิได้กิน ปี๊บ พี่น้องเอ้ย ยายเงิง อ่าน ເກືອບເບິດພີ່ນ້ອງຈ້າ ຍັງຢູ່ເນາະ ຫັ້ນເດ້ ໃຜເດ້ຊິມາຊ່ອຍອີກເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງໃດເດ້ຊິມາອຸດໜູນອີກ ແຕ່ວ່າຍັງຢູ່ໃນສວນກັບພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຍັງໝາກສ່ຳນີ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈັກໜ້ອຍກໍມາເອົາໝາກໂມຂຶ້ນອີກລູກເອີຍ.
ມີແຕ່ລາຍໃຫຍ່ໆງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໄປຂຶ້ນແມ່ໄຂ່ ເອົາໄປຂຶ້ນແມ່.
ວ່າມັນຈະລົງນະ ມັນໂດດລົງໂລດ.
ນະ ອີໝວຍມາເລີຍ ມັນຄືບໍ່ລົງມາເອົາອີໝວຍນະ. ໂອ້ຍ ໃບ ບໍ່ໄດ້ກວດເຮົາໃບມ່ວງມານີ້ ໄປແຍ່ແມງຊ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືກັນນີ້ໄດ້ ມັນບໍ່ສຸກ ເຂົາຊິລົງໄປເສຍ.
ຮະ ເອົາ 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 ເອົາ. ໂອເຄ.
ຫ້ວຍ ກະໂຍນໄປໂຍນມາ ກູກະເຫັນມັນຫຼູດມື ບໍ່ວ່າເດັກນ້ອຍບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ.
ແທ້ແຜນການເພິ່ນຢາກໝາກໃຫຍ່ ປູກຈົນຊິຕາຍ ໄດ້ກິນແຕ່ໝາກນ້ອຍໆ ເພິ່ນວ່າ. ເອີ ມາ ເພິ່ນກະຊ້ອມຈອບຢູ່ນະ ເຮັດຕິຢາກໃຫ້ມັນແຕກ.
ວ່າໄດ້ກຳໄລຊະກ່ອນ.
ຖອຍອອກມາກ່ອນ ໝາກຫຸ່ງໃຜນະ?
ມວຍເອົາມາໃຫ້.
ເອົາມາໃຫ້ໃຜ? ໂອ້ ເອົາມາໃຫ້ຍ່ານີ້ບໍ່? ໂອ້ ເອົາໝາກຫຸ່ງມາແລກເອົາ. ຕາຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຂອບພະຄຸນຍາຍຫຼາຍໆເດີ.
ເອີ ຄັນນັ້ນມັນບໍ່ສຸກກໍຢ່າມາໂທດກູເດີ ກູບໍ່ເຫັນທາງໃນ ຄືສູຫັ້ນແຫຼະ <laughs> ສູກໍບໍ່ເຫັນທາງໃນຄືກັນ.
ກ່ອນໄດ້ກິນໝາກໜຶ່ງ ໝາກແດງ.
ບໍ່
ເດືອນນັ້ນລົງໝໍ້ເບິດ.
ບໍ່ ໝວຍ ມຶງຕ້ອງບົ່ມໄວ້ກໍຍັງວ່າ. ເອີ
ຂອງອັນນະຫາກະປິດຂຶ້ນມາ.
ຫາກະປິດໄດ້ອັນນີ້.
ເອີ
ອັນມື້ນະກະຫາກະປິດຄືກັນ.
ກຳລັງຄົນເຂົ້າວັດ.
ບໍ່ໄດ້ກະສົດ.
ລ່າສຸດພີ່ນ້ອງຈ້າ ເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີທາງເມືອງນອກ ເໝົາເບິດເລີຍ. ໂອ້ຍ ດີໃຈເດ້.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ຢາກເຕັ້ນເດ້ ຕຶງໆ ຂໍເຕັ້ນກັນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຜ່ອນຫຼັງກ້ອງກັນ. ອິວ ມຶງກໍເວົ້າ ແຕ່ງເມື່ອຄືນຍັງບໍ່ພາເພິ່ນເອີ້ນກູ ອີໜ້າມຶງ. ໂອ້ ດີໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງເຂົ້າແກ້ວເຂົ້າແລ້ວເຫັນເນາະ ເຂົາຊິເອົາລູກນ້ອຍຍັງບໍ່ຈັກບໍ່. <coughs> ດີໃຈຈົນເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກພີ່ນ້ອງ ດີໃຈ ດີໃຈ ດີໃຈ.
ຂອບຄຸນຄຸນພີ່ຫຼາຍໆເດີ.
ເຮີ້ຍ ຫັນມາຂອບຄຸນພາສາມາສີ່ດ້ວຍ ຫັນມາ ຫັນມາ ກາບຂອບຄຸນເອື້ອຍເພິ່ນທາງເມືອງນອກ ຫັນມາ ມາ ມາ ມາ.
ກາບຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ.
ເອີ ເອີ ເອົາອີຕວນກາບລົງ ອີຕວນກາບລົງ ເອີ.
ໜ້າຢ່າລືມເດີ ເດີ ຍັງໝາກໂມກະຍັງ ໝາກກະໂພດກະຍັງ.
ກະໂພດນະຍັງເຕັມສອງໄຮ່ຢູ່ເດີເອີຍ ພີ່ເອີຍ.
ໝາກໂມກະຍັງ ໝາກກະໂພດກະຍັງໄດ໋ເຈ້.
ຍັງຢູ່ບໍ່ໝາກໂມນີ້?
ຍັງໝາກສ່ຳໂຕໃນກ່ອງໂຕນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ.
โอ้ ดีใจ ไปพบพ้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้อง แจกอยู่วัดเนาะ
หมากเลือกไปนะ ไปเฮ็ดหยังหนูน่ะ
ขอบคุณหลายๆ สาธุบุญนำเอื้อยทุกๆคน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่อุดหนุนเนาะ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณหลายๆ กราบขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยทุกคน ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย